คืนเสาร์เขย่าขวัญเรื่อง แอบตายที่ใต้เตียง เรื่องนี้คือเรื่องที่เคยมีคนโทรไปเล่าในรายการ The Shock ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดังมากๆ และหลายๆ คนที่ได้ฟังก็จำฝังใจไปเลยครับ เรื่องนี้เพราะมันหลอนจริงๆครับ ขนาดตัวผมครั้งแรกที่อ่านนั้นยังขนลุกไปเป็นชั่วโมงเลยครับ เรื่องของเรื่องก็คือมีชายหญิงคู่หนึ่งเป็นแฟนกัน อาศัยอยู่คอนโดด้วยกันครับ แต่ด้วยความที่ความเห็นไม่ค่อยตรงกันครับทำให้มีปากเสียงทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยครับ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งทะเลาะกันรุนแรงมาก รุนแรงถึงขั้นที่ฝ่ายหญิงกระโดดระเบียงห้องเสียชีวิตเลยครับ แต่ด้วยความที่เป็นคนไม่กลัวผีของฝ่ายชาย ฝ่ายชายก็ยังคงอยู่ที่ห้องเดิมไม่ไปไหนครับ แต่วิญญาณของฝ่ายหญิงนี่สิครับ น่าจะแค้นจัดครับ ตามหลอกหลอนจนฝ่ายชายนั้นไม่เป็นอันทำอะไรเลยครับ จนกระทั่งเพื่อนของฝ่ายชายนั้นก็ได้แนะนำให้ไปหาพระอาจารย์ชื่อดังท่านหนึ่งที่ช่วยเรื่องพวกนี้ได้ครับ เมื่อฝ่ายชายไปหาพระท่านแล้วพระท่านก็บอกว่าให้ลงไปนอนหลบที่ใต้เตียงในห้องสิ การที่เราทำแบบนั้นเมื่อผีผู้หญิงจะมาหลอกหลอนเราจะหาเราไม่เจอ แล้วเขาจะไปจากห้องของเราเอง ฝ่ายชายก็ดีใจมากที่จะหาวิธีแก้ปัญหานี้ได้แล้ว ฝ่ายชายก็เลยกลับมาที่ห้องแล้วทำตามครับ จนกระทั่งเวลาผ่านไปเป็นอาทิตย์ เพื่อนๆก็เริ่มสงสัยว่า เอ๊ะฝ่ายชายตั้งแต่ไปหาพระกลับมาได้ทำตามที่พระแนะนำแล้ว ปรากฏว่าไม่เจอเลยครับ หายไปไหนไม่เห็นมามหาวิทยาลัยเลย ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนๆเลยมาหาที่ห้องครับ ก็หาไปหามาปรากฏว่าไปเจอร่างของฝ่ายชายนอนเสียชีวิตอยู่ที่ใต้เตียงครับ เพื่อนๆก็งงกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อพระอาจารย์ท่านนั้นเป็นคนบอกให้มานอนใต้เตียงแล้วจะรอดพ้นเอง แต่ทำไมถึงไม่รอดครับ มันเป็นอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพื่อนๆเลยกลับไปหาพระอาจารย์ท่านนั้นเพื่อถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมเพื่อนฝ่ายชายทำตามแล้วยังเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นได้ครับ เมื่อพระอาจารย์ทราบข่าวพระอาจารย์ก็ถามกลับอย่างรวดเร็วทันทีว่าตอนผู้หญิงกระโดดตึกเสียชีวิตเขาเอาส่วนไหนของร่างกายลง เพื่อนก็ตอบกลับไปทันทีว่าเป็นส่วนหัวครับ กระโดดทิ้งดิ่งหัวลงพื้นก่อนเลยครับ พระท่านก็บอกว่าเป็นแบบนี้นี่เอง เพราะฝ่ายหญิงเอาหัวลง เวลาที่เขามาหา เขาไม่ได้หาแบบใช้เท้าเดินเหมือนคนปกติทั่วไป แต่เป็นการเดินโดยการใช้หัวครับ ใช้หัวไถกลับหัวกลับหางมาพอฝ่ายชายลงไปแอบใต้เตียง ก็ทำให้ฝ่ายหญิงที่เอาหัวเดินกลับมามองเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วเกิดเหตุน่าสลดขึ้นนี้นั่นเอง เนี่ยตอนเนี้ยผมเล่าอยู่เนี่ยขนลุกซู่ตั้งแต่ผมยันปลายเท้าเลยครับบ้าที่สุดมันน่ากลัวจริงๆนะถ้าเพื่อนๆฟังแล้วนึกภาพตามนะครับซีดครับจี๊ดครับผมว่าเรื่องเนี้ยมันคงฝังอยู่ในสมองส่วน cerebellum ของผมไปอีกนานเลยครับโอ้ยจะหลอนอะไรขนาดนั้นมาแบบกับหัวกับหางเลยนี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องของ The Shock ที่ผมเจอมาและผมรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่ไม่เคยฟังเรื่องนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ โคตรโหดที่ผมคิดว่าเพื่อนๆเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังต่อแล้วคนอื่นจะต้องหลอนไปอย่างแน่นอนนะครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับสำหรับคืนเสาร์เขย่าขวัญนะครับไว้เจอกันเสาร์หน้านะครับไม่ไหวแล้วหลอนมากตอนนี้ผมขนลุกไปหมดแล้วครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใครฟังแล้วไม่กด Subscribe ไม่แน่ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใกล้ๆตัวเพื่อนๆอาจจะเกาะหัวเพื่อนๆอยู่ก็เป็นได้นะครับรีบกด Subscribe เลยนะแล้วมันจะหายไป <laughs> หยอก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 ไปเลยครับสวัสดีครับ